เราจะมาออกแบบหัวใจให้เป็นลายไทยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะเราก็จะมีหนังสือนะครับเล่มหนึ่งมาแนะนำนะหนังสือเล่มนี้นะครับนี่นะ ชื่อว่า นะครับเห็นไหม ลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับนะ โดยอาจารย์วุฒิชัย พรหมมาลานะครับอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลา ทำไมเราต้องมีหนังสือเล่มนี้ประกอบหรือว่าไว้ศึกษาเป็นแนวทางในการวาดลวดลายไทยนะครับเพราะว่า ในการ วาดของเรานะบางครั้งเราอาจจะคิดไม่ออกนะครับแล้วก็นึกไม่ออกหรือว่าตันนะเกี่ยวกับการ ที่เราจะ วาดลวดลายต่างๆนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นไกด์ไลน์ให้เราได้หรือว่าเป็นแนวทางให้เราได้ว่าเรานะ จะ มีแนวคิดยังไงหรือว่ามี แนวทางอย่างไรในการปรับประยุกต์ใช้ลวดลายไทยไปในการออกแบบนะครับนะ หนังสือเล่มนี้นะ เนี่ยนะ ก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับเห็นไหมเนี่ยจะมีลวดลายต่างๆนะเนี่ยนะ ผมซูมเอาแป๊บหนึ่ง นี่นะ ลายไทยเพื่อการออกแบบ ของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะครับ สักครู่นะ อ่ามาต่อกันหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะเกี่ยวกับการนำลายไทยนะครับมาปรับประยุกต์ในการออกแบบต่างๆนะเนี่ย ก็จะมีลวดลายต่างๆให้เห็นนะครับใครสนใจนะครับ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะด้านล่างให้อ่านเนี่ยคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ลายไทยเพื่อการออกแบบนะ ของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะครับเป็น หนังสือที่เขียนโดยครูนะของครูนะครับก็เป็น ท่านเป็นอาจารย์นะครับสอนหลายๆท่านนะที่เป็นอาจารย์ในปัจจุบันนี้นะครับเรามาดูกันว่า ข้างในนะมีอะไรกันบ้างนะเนี่ยก็จะมีลวดลายต่างๆนะเห็นไหม เป็นแนวทางในการปรับใช้ได้นะครับเราดูเป็นแนวทางนะแล้วเราก็นำมาปรับใช้อย่างเช่นวันนี้เราจะมาวาดหัวใจให้เป็นลายไทยกันเราก็สามารถมาดูแนวทางได้นะแล้วเราก็จะมาวาด ลวดลายตรงนี้กันนะครับอย่างเช่นวันนี้เราจะลองเลือกสักแบบหนึ่งนะแนวหนึ่งเนี้ยมันจะเป็นลักษณะลายกรอบลายขอบอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยก็จะเป็นลายดอกไม้ลักษณะลายดอกพุตานมาปรับใช้กับกรอบกับขอบได้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเราก็สามารถนำตัวเนี้ยมาปรับใช้ได้เนี่ยมีหลายแบบเลยนะครับเห็นไหมมีแนวทางหลายแนวทางเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ เราสามารถนำไปดูเป็นแนวทางแล้วก็ใช้ ประกอบในการไอเดียนะของเราในการออกแบบได้นะครับหนังสือลายไทยเพื่อการออกแบบนะอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาออกแบบนะเริ่มต้นง่ายๆอ่ะ จะเป็นลายหัวใจนะแล้วก็ใช้ลักษณะของกระหนกนะครับอย่างเงี้ยเป็นกระหนกแบบนี้ก็ได้นะง่ายๆนะแต่เป็นกระหนกมันกระหนกสามตัวแบบนี้นะครับมาเป็นแนวทางในการออกแบบกันนะอ่ามา พร้อมยังนะ อ่านะครับมาเราจะมาวาดหัวใจให้เป็นลวดลายไทยกันแบบนี้สำหรับต้อนรับวาเลนไทน์ของเรา ตัวนี้จะเป็นลักษณะลายไทยที่เป็นมินิมอลหน่อยนะใครที่เริ่มต้นก็จะสามารถทำได้นะครับ นะ เนาะ ปรับแป๊บนึงพร้อมนะ อ่าสำหรับเบื้องต้นนะครับเราก็จะมาตีตารางกันนะครับนะ ใครสนใจหนังสือคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับนะ อ่ะเรามาตีเส้นกลางก่อนเป็นตัวไกด์ไลน์นะ วิธีการนะสำหรับเบื้องต้นนะครับใครที่วาดรูปไม่เป็นนะเราก็ใช้สมุดเส้นตารางนี่แหละเป็นตัวช่วยนะครับ ตีเส้นไปก่อน อ่าตีเส้นกลางไปนะครับอันนี้ผมจะวัดจากตรงนี้นะนับลงไป แบ่งเป็นสามส่วนส่วนละหกช่องนะครับ นับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกนะ นับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่า แล้วก็ ซ้ายขวานะสองข้างนะครับข้างละสิบนะ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะอ่า อันนี้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับนะ แล้วคราวนี้เราจะตีตารางกัน ตีเส้นสิบลงมาก่อน ใครไม่เคยวาดรูปก็วาดตามได้นะเนี่ยตีตารางมาค่อยๆไปกัน นะ นะครับ มา มา ติดตารางมาอย่างละหกช่อง เห็นไหม ดีกว่าเนาะ อ่า เท่เลย สนใจหนังสือคิดตะกร้าด้านล่างได้นะครับเป็นแนวทางในการออกแบบนะ อ่ามา ต่อไปนะสำหรับใครที่ ยังวาดรูปไม่เป็นนะครับแล้วก็เริ่มวาดรูปนะก็ให้ลากเส้นไปตรงนี้ จากบนลงมาข้างล่างนะ ไหมครับนะเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะปลายด้านล่างของหัวใจแบบนี้แหละ นะ ลักษณะปลายด้านล่างของรูปหัวใจอย่างนี้นะเห็นไหมครับนะ คราวนี้ ส่วนที่อยู่ข้างบนนะเราก็วัดจังหวะครึ่งหนึ่งนะครับอย่างละครึ่ง อันนั้นล่างก็ ด้านข้างๆนะด้านซ้ายด้านขวาก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นห้านะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ก็ห้านะครับส่วนแนวตั้งตรงแกนกลางก็สามนะเพราะครึ่งหนึ่งของหกก็คือสามนะครับหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นโยงมา เราจะได้ลักษณะโค้งเหลี่ยมๆที่เป็นรูปหัวใจก่อนนะนะ เห็นไหม โอเคไหม เนี่ยเราเป็นโค้งเหลี่ยมๆอ่ะแล้วครูทำไมมันไม่โค้งแบบนี้ล่ะเรามาปรับเหลี่ยมให้โค้งได้นะครับเรามาค่อยๆปรับให้โค้งกัน เพราะว่าเรามาเริ่มฝึกเนาะใครยังไม่ค่อย คล่องมือในการวาดเส้นก็ใช้เนี่ยตัวนี้เป็นไกด์ไลน์นะค่อยๆลากเส้นโค้ง ถ้าเราใช้สมุดเส้นกริดหรือเส้นตารางเนี่ยนะมันจะเป็นตัว เส้นอ่ะตัวจุดตัดอ่ะเป็นตัวช่วยให้เรากะระยะได้นะครับ เดี๋ยวเราวาดโค้งไปก่อน เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องวาดโค้งไปก่อนนะ ให้ได้เชฟหรือว่าโครงร่างก่อนว่าให้เป็นรูปหัวใจทรงที่เราอยากได้ก่อนนะครับนะ อ่า แล้วก็ลากโค้งมา มาโค้งมา เนี่ยเราก็จะได้โครงของรูปหัวใจแล้วนะครับ เห็นไหม เราจะได้โค้งของรูปหัวใจแล้ว นะครับ คราวนี้เราได้โครงแล้วเนาะเราก็จะมาเลือกลายกันว่าเราจะออกแบบลายเป็นแบบไหนดีแล้วถ้าเรานึกไม่ออกนะนี่เลย หนังสือเล่มนี้เลยนะครับนี่ลายไทยเพื่อการออกแบบนะของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะครับนะ นี่นะลายไทยเพื่อการออกแบบ เดี๋ยวเรามาเลือกแนวทางกันนะแล้วก็เรามาเปิดดูแนวทางนะว่าเราอยากจะได้แบบไหน อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าอยากผมจะเอาเป็นกนกนะครับกนกจะยากไปไหม สำหรับเบื้องต้นกนกแหละ <laughs> เนี่ยเราก็จะมาดูแนวทางอ๋อเขียนลายแบบนี้นะเป็นแนวทางแบบนี้ นะแล้วก็ดูแนวทางได้นะครับ นำมาปรับใช้นะเนี่ยเป็นกลีบลายแบบนี้นะอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็นำมาปรับใช้แล้วก็ ในการออกแบบได้นะเนี่ยนะหนังสือ ลายไทยเพื่อการออกแบบของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะครับ นะคราวนี้เรามาวาด ต่อกันเลยนะ มาวาดรูปต่อกัน <laughs> อ่ะ คราวนี้เราจะทำเป็นกรอบเนาะกรอบแบบตัวอย่างที่เป็นเราดูแนวทางมาจากหนังสือแล้วนะครับเราก็จะต้องวาดขอบเส้นนะ เนี่ยเราวาดขอบเส้นไป ลากเส้นคู่ไปเนี่ยเริ่มต้นเราก็กะหนึ่งช่องไปก่อน นี่นะหนึ่งช่อง ขอบตรงนี้มาจากตรงไหนอ่าเนี่ยจะเปิดให้ดูนะครับขอบตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยลักษณะเวลาเราทำกรอบอันนี้เราจะทำเป็นกรอบหัวใจเนาะสำหรับไปประดับหรือว่าใส่ตัวหนังสือที่หลังได้เนี่ยเขาก็จะมีขอบมีกรอบเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นแนวกรอบนะขอบแล้วก็จะมีเส้นคู่แบบเนี้ยเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ได้นะครับ นะ อ่ามา เราก็มาวาดเส้นต่อกัน คราวนี้เราจะใส่กระหนกเนาะอ่า ใช้กระหนกคู่ไปตรงนี้ละกันคล้ายๆ ปีกกามเทพอย่างนี้กันนะ เพราะวาเลนไทน์เนาะวาเลนไทน์ก็ จะ มีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือกามเทพด้วยนะครับ อ่ามา มาก็จะวาดปีกกามเทพกันนะครับ ลากไปนะเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะของตัวเหงานะเนี่ยก็จะวาดเป็นลักษณะของตัวเหงาแล้วก็ตรงโค้งนี้เราก็ลากโค้งไปก็จะเป็นเหงาเห็นไหม เป็นตัวเหงาหนึ่งตัว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูจังหวะก่อน เนี่ยได้เงาสองตัวเลย อ่าได้เหมือนปีกกามเทพ ตรงนี้อาจจะใส่เป็นหัวใจเล็กๆหนึ่งอัน นะ อ่าเห็นไหม ต่อไปเราก็มาใส่รายละเอียดนะ ตรงส่วนนี้ถ้าเราอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเราก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่เราอยากจะได้เป็นมินิมอลเนาะ ผมว่าผมจะเน้นตรง ด้านบนเป็นหลักละกันนะครับ อ่าเนี่ยลากขอบเนี่ยก็เป็นแนวทางได้ คราวนี้เราจะมาใส่รายละเอียดข้างบน เป็นกระหนกเนาะ อ่าก็จะมาแบ่งรายละเอียดเป็นกระหนกสามตัว นะครับ สวัสดีครับพี่แก้ว อ่า เรามาวาดหัวใจให้เป็นลายไทยต้อนรับวาเลนไทน์กันนะ เราสามารถนำลายประเภทนี้นะครับไปต่อยอด ได้ไปใช้ในการ์ดวาเลนไทน์การ์ดงานแต่งงานหรือว่าจะเป็นการแนวทางการออกแบบตัดโฟมก็ได้นะเพราะว่าเราออกแบบว่าตรงกลางเนี่ยใส่ข้อความได้นะ เดี๋ยวผมกะระยะแป๊บนึง ตรงนี้มัน น่าจะประมาณนี้นะ นี้เราจะมาแตกลายข้างใน ใส่รายละเอียดใส่รายละเอียด อันนี้ทำเป็นเหมือนหัวใจและตรงนี้ก็เหมือนเป็นปีกของ กามเทพแต่เป็นลายไทยนะ อ่า เห็นไหม เนี่ยพอเราวาดไปแล้วเรานึกไม่ออกใช่ไหมเรานึกไม่ออกเราก็มีตัวช่วยนี่ไงลายไทยเพื่อการออกแบบเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยเราก็มาเปิดดูเป็นแนวทางว่าเอ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ย กรอบแบบนี้เราจะวาดลายแบบไหนเนี่ยเราก็ไปเปิดดูเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยนะหนังสือลายไทยเพื่อการออกแบบก็สามารถดูแนวทางในการออกแบบได้นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะลายที่เป็นลักษณะกรอบเนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะครับให้ดูเยอะเลยนะ ใครสนใจนะครับคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะตะกร้าด้านไหนวะ เนี่ยนะคลิกตะกร้าด้านล่าง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่ อ่ะ นี่ นะครับนี่ก็การล่างแล้วกันนะ ติดตะกร้าไว้ให้แล้วอ่ะ มาต่อกันนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยอาจารย์วุฒิชัยพรหมลานะ ท่านเป็นอาจารย์นะครับ สอนศิลปะนะ สอนหลายๆคนมาเป็นอาจารย์อีกที ก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์ของอาจารย์เลยนะครับนะ ถ้าใครมองหาหนังสือแนวทางในการออกแบบลายไทยว่าจะออกแบบลายไทยที่มันนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรือ เชิงประกอบการใช้สอยเนี่ยอย่างไรดีก็แนะนำเล่มนี้เลยนะครับนะลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะ อ่ะคราวนี้มาวาดรูปกันต่อ อ่ะเรามีแนวทางแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะกนกสามตัวนะครับ และที่มีลักษณะเหมือนปีกของกามเทพ นะ ปีกกามเทพก็จะมีขนๆเนาะแต่เดี๋ยวเราขึ้นโครงกนกไปก่อน อันนี้จะเป็นโครงของกนกสามตัว นะ อ่าอันนี้เราก็ ใส่ลักษณะตรงนี้ เอ๊ะมันเหมือนเป็นขนๆหน่อย โดยการที่เราจะบาก โดยพยายามนึกถึง ลักษณะขนนกซะหน่อยอะไรเงี้ย นะ เราจะไม่ใส่ลายเยอะมากนะ เพราะเราจะทำให้เป็นลักษณะของมินิมอลที่ดูแบบว่าเป็นลายไทยที่ร่วมสมัยได้นะครับ มีความเป็นไทยแต่ว่า ไม่ระยิบระยับวิจิตรพิสดารมาก เอาแค่ ดูแล้วมีกลิ่นอายความเป็นไทยแล้วก็มีความสวยงามนะ อ่า เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ลักษณะ ลายไทยนะเก๋ๆของเรานะครับ คราวนี้ส่วนด้านล่างนะเราอยากจะใส่รายละเอียดก็ได้นะครับ แต่ใจผมผมว่าประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะผมไม่อยากได้ ลวดลายอะไรเยอะใส่สักหน่อยเดี๋ยวจะดูโล้นไป เท่านี้เราก็จะได้แล้วนะเห็นไหม หัวใจลายไทยง่ายๆของเรา จะเยอะไปเนาะเอาแค่นี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวเรามาลงเส้นเข้มให้ดูนะครับ อ่านะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะ หัวใจลายไทยของเรานะครับนะก็จะประมาณนี้นะ เราสามารถออกแบบนะครับได้หลากหลายเลยในรูปทรงหัวใจนะเห็นไหม เนี่ยวาเลนไทน์นี้เราก็จะออกแบบลวดลายหัวใจ รูปทรงลายไทยของเราได้นะครับแล้วถ้านึกไม่ออกว่าจะ ใช้แนวทางการออกแบบลวดลายอย่างไรแล้วก็ อยากมีแนวทางนะไอเดียในการ ออกแบบลวดลายนะครับสำหรับลายไทยก็อย่าลืมนะหนังสือเล่มนี้ลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาลานะคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับ เรียบร้อย หัวใจลายไทยของเรานะครับ ลืมนะสนใจหนังสือคลิกตะกร้าด้านล่างนะครับคลิกตะกร้าด้านล่าง กำลังงงอยู่ นะคลิกตะกร้าด้านล่างละกันนะครับนะลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ